Hello สวัสดีครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งวันนะครับที่บ่อมะหนึ่งสวายแข่งนะครับ อ่าเดี๋ยว เราเดินไปดูมือปลานิลของเราก่อน ส่งมือปลานิลมา ตกทับกับแก้มตอนเย็นนะตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแข่ง เดี๋ยวเราเดินไปดูมือปลานิลของเราก่อน โอ้โหแล้ว ไม่ เฮียระวังงูเห่าเอ้ยงูเหลือมรัดไปกินนะเฮีย จริงจัง ทุกครั้งที่ตกปลาต้องมีความจริงจังตลอด ได้ไหม อ้าวโหไม่ตอบแต่ให้ดู โอ้โหนี่ครับเฮียหลีปลานิลของแท้ครับนี่เราเราส่งมา มาล่าปลานิลโดยเฉพาะ ไหนไหนเอ่ยไหน ส่งดิต้องส่งดิไหนพี่ณลองยกนิดนึงดิโชว์หน่อยดิ
นี่นี่นี่ดูตัวดูตัวดูตัว
โอ้ยนี่ครับหนึ่งตัวมาตกไม่ทันได้ถึงนาทีเข้าแล้วตัวนึงแล้วนี่นะครับ แค่ห้าวินาทีเองตกได้ตัวนึงแล้ว
ชิมาโน่ สี่พัน เอช จี
โอ้โห
ไอ้สตาร์ดิก
สตาร์ดีนะครับ
อ่า สตาร์ดิก โอเค
เพื่อนๆเขาก็จัดการให้เอง
อธิบายใหม่เวลาผม ใหม่ๆเนี่ยหลักๆที่เราปลากินจะจัดนี่คืออะไรบ้าง
หลักๆเนี่ยอยู่ที่คุณคุณปั้นเหยื่อนั่นเอง
การปั้นเหยื่อ
อ่าคุณกระตุกอะไรอ่ะ
แล้วไอ้ที่เราเราเหน็บ
เหน็บก็คือเหน็บนั่นแหละเหน็บให้ให้มันดีให้มันมีทรงอ่ะเหน็บอ่ะนะ
ตอนนี้เหน็บชาอยู่
อย่าให้มันหลุดง่ายเรื่องอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่ามันเหน็บอ่ะมันก็มีวิธีเหน็บ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่าน้อยๆให้เอง
นักตกปลาบางคนเวลาปั้นเหยื่อไม่เป็นการตีการอะไรนี่มันก็
หน่อยมันดื้อเราก็ต้อง พลิกแพงเอา
ปลาเขาเห็นมันมันไม่น่ากินมันก็ไม่กิน
อ่าบางทีมันขึ้นเยอะๆจริงมันดื้อมันก็ไม่กิน
เอออ๋อ เอาพี่เล็กมีอะไรได้ตาม
สตาร์ดิก เอช จี
โอ้โหนี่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 
สู้ฝอยทอง
เนี่ยของของจานฝอยมีอะไรบ้างนี่สตาร์ดิ
กระจี นี่นี่ศัพท์ใหม่ของวัยรุ่นนั่นคือกระจู ของผมศัพท์สมัครศัพท์สมัยอายุสามสิบบวกขึ้นไปแล้วไอ้ห้าสิบบวกแล้วกระจูผมนู่นยาวเป็นเมตร
พี่อย่างน้อยๆพี่เล็กนี่ชุดนึงหมื่นกว่านะเนี่ย หมื่นสามแล้วเนี่ยชุดเนี่ย
แล้วผลงานมีไหม
ของพี่อ่ะ อ่าผลงาน
ของผมอะผมไม่จริงๆแล้วผมไม่ค่อยยึดติดกับอุปกรณ์เท่าไหร่หรอกผมยังไงก็ใช้ได้
อ่าอ่า
จริง
แต่แต่บางครั้งอ่ะ
แต่สมัยนี้มันต้องต้องยึด
สิน
ไม่
ติด
สินค้าแบรนด์เนมบางทีมันต้องมีนะพี่
ของอ่ะของมันต้องมี
ของมันต้องมีผม
ใช่ใช่ต้องมี
ของมันต้องมี
เข้าใจ
เออ
เออ
อ่าผม
ทุกคนมันมีสิทธิ์มีมีได้ทุกคน
ก็ผมก็มีเหมือนกันผมก็มีสตาร์ดิเหมือนกัน
เออ
ของคุณเอสจีผมผมไม่แน่นนะ
เออ เออ
อะไรวะ
อะไรล่ะพี่จำยี่ห้อมันได้
ไอซีโฟนะ
เออไป
เออ
เอารวมเบ็ดเสร็จทั้งชุดทั้งคัน
ทั้งหมด
ลอกคัน
เบ็ดเสร็จก็อยู่มันแปดพัน
โอ้
อันนั้นน่ะ ลอกก็ตัวเจ็ดพันบาทแล้วนะ
ราคาสูงนะ สูงอยู่นะราคาสูงอยู่นะ
สูงสูงใช้ได้ใช้ได้นะครับ
สูงนะ เซียโฟนะเบอร์สามพันนะสี่สามพันนั่นนะที่ใช้อยู่นั่นน่ะ
นี่นะครับ โอเคโอเค
ลอกมันมีกึ่งกึ่งตีเหยื่อปลอมแต่ไหวระดับขนาดนี้สักสามโลมันก็โอเคเล่น
นี่นะครับ
เออใช่
ได้ เบาหวัง
นี่นะครับ
นะ
โอเค
นะ อย่างนี้ต้องต้องต้องเหมือนกัน
โอเคโอเคนะครับ
นะ
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
อ่าเย็นๆเจอกันครับรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ใช่ เดี๋ยวรู้เรื่อง
เริ่มแข่งขันได้แล้วนะครับ ปลาไซส์เอกของเราหนึ่งแปดครับไซส์รองไม่เกินหกโลแล้วก็มีปลาใหญ่สองรางวัลนะครับไซส์เอกมีสิบช่องไซส์รองมีห้าแล้วก็ปลาใหญ่สองช่องนะครับเริ่มแข่งได้แล้วนะครับ
ตัวเอาตัวยังไง
เออ ใหม่ๆน้ำหนักมันดีเกือบทุกตัวแต่พอขึ้นมาเท่านั้นแหละ อะไร ก็ต้องทำใจมาใช้เนี้ยลองเดินดูสักตัวนะครับรู้สึกมันจะตึงๆหน่อยแต่มันผอมก็ต้องลองเดินดูครับ ตัวมีสิทธิ์รู้นะครับเดี๋ยวไปดูที่กิโล <laughs> ฝนตกครับตะกี้ไปชั่ง ปลาไซลอง จดไว้ก่อนนะครับห้าศูนย์สาม ฮะ
มันไม่เข้าอ่ะ
เอาถ้าไม่เข้าปลาใหญ่ค่อยๆเล่น ปลาใหญ่นะ เหรอ
เอ็นไม่พอ เอ็นไม่พอ
ที่ห้าศูนย์สามครับตอนนี้ฝนตกด้วย
มีแค่น้อยเดียวเอง แล้วเปียกด้วยเห็นไหม โอ้ยเปียกแล้วลูกเปียกแล้วเปียกแล้ว
โอ้ทางเกินหรือวะแค่ไว้ก่อนครับ
แค่นี้
ฝนตกฝนตก
ให้มันอยาก
ฝนตกแล้วก็ไม่ท้อนะพี่ฝอยเป็นไง สู้ๆ
รั่ว
ใคร ผมท้ายๆโอ้มันจะไปอยู่แล้วพี่มันจะหล่นแล้วแหละ
ไม่หล่นดิ
เฮ้ยเขาก็อยากไม่อยากให้มันหล่นหรอกพี่
ที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวนั่นน่ะกอกเลย เต็มที่
ไปลองอ่ะ
โอ้โหปลาใส่กระเป๋ากางเกงไปก็ได้
โอ้โหน่าดู อ้วนด้วย ผมว่าน่าจะ ฝนตก นี่นี่นี่ หัวนี้เจอแล้วโลแปดโลแปดไปเดินตัวนี้ ฮะตัวเนี้ย ไม่ถึงเหรอ ต้องลองดู เออ ถ้าพี่เล็กเป็นไง บอก
เต็มที่
บอกนะ
เออสู้ดิสู้หัวดิ
สู้ต้องสู้
สู้ดิ
ลองต้องลอง
ผมรัวเลย
อืมแต่ว่า ต้องลองต้องลอง
พอๆกับไอ้บอย
เหรอ
หนึ่งยังแผลยังแตะหน้าแข้งเลย นั่นน่ะเงี้ยงต่ำ
ตะกี้ได้จดแล้วครับหนึ่งเจ็ดห้า เออได้จดจดไว้ก่อน
ไม่น่าเชื่อว่าขึ้นเยอะ
ไม่ผมดันน้ำผมไปด้วยไงแล้วมันยาวทั้งตัวนะมันไม่ใช่อ้วนแต่ท้องอ่ะ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าได้จดแล้ว
ตัวเสื้อส้มเท่าไหร่วะ
จะอยู่ไม่อยู่ค่อยว่ากันจดไว้ก่อนหนึ่งเจ็ดห้า
รู้ เดินกลับไปแล้วอ่ะ ส้มสองห้า ฮะ ดันให้ฉีกขึ้นไง
เออแหมคนเรามันต้อง
ไอ้ ดันให้มันได้ ตัวพี่ผมบอกเลยแต่น้ำ
หมดเวลานะครับปลารอช่างตัวสุดท้ายกำลังลุ้น
สุดท้ายนะ
พี่ฝอยหลบกิโลหน่อย
หนึ่ง
หนึ่งโอ้โห
หนึ่งนะมีอันดับละหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะหลังท้ายเลยนะ
เออ มีไหม ไอ้ต้นติดไหม <laughs> หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ยังได้โจทย์ครับลำดับสุดท้าย ก็โอเค หมดเวลาแล้วนะครับ
หมายเลขเจ็ดอันดับที่สี่หนึ่งเจ็ดห้าหมายเลขสิบสามอันดับที่ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหมายเลขสามอันดับที่หกหนึ่งเจ็ดสามหมายเลข
อ้าว ยังติดช่องนึงนะครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เอ่อหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้านะครับ ทีมสุขสวัสดิ์ยังติดหนึ่งช่องนะครับก็ยังโอเคอยู่ <laughs> เดี๋ยวรอไปขึ้นรางวัล
สองห้า
วันนี้มากับลูกพี่เป็นไง
เจ็ดสองหมายเลขสิบ
เสือมันต้องอยู่ห่างๆกัน
เออเสือมันอยู่
สามสิบสี่นะ
เป็นไง
ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ทำเดียวได้ที่ไหน
อืม
อ่ะ
ใช่เด็ก
แมว เน่าอย่างเงี้ย
โอ้โห
ห้าห้าแปดหมายเลขห้าสิบหก
มันยังไม่เป็นของเราสักทีนะครับที่หนึ่ง
สี่ห้าห้าสองหมายเลขสิบสองและสุดท้ายห้าสามเก้าหมายเลขสิบหกสวายน้ำหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เอาที่หนึ่งให้ได้ นี่นะครับทีมสุขสวัสดิ์
กลับหน้าบ้านมาเอาที่บ้านใช่ไหม ที่งูเสือกไม่ได้
ตะกี้เพิ่มอีกช่องนึงเป็นสองช่องครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นรางวัลแป๊บก่อนครับนี่สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้ยังไงวะหรือไอ้งูมันแดก บอกเขาฟังพอมา กูก็ว่าอยู่
เขาเห็นหมวกเขาจำได้มั้ง
โอ้นี่โฉมหน้าอันดับหนึ่ง หา ของเรา ขอท้ายๆกันแล้วกัน หานิมะสองช่อง
ยี่สิบสองกับเบอร์สาม่
อา โอเคนะเดี๋ยวสัก วันเราต้องได้หัว โอเคฮะมาถ่ายรอๆหน่อย
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เนี่ยหัวหัว
ยี่สิบห้า
นี่นะครับสุขสวัสดิ์วันนี้ได้สองช่องนะครับก็ถึงยังไม่ได้หัวแต่ก็ได้หางหางไปก่อนสักวันหัวจะต้องเป็นของเรานะครับ ฮ่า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 
ฝนกำลังตกเลย
ตอนฝนลงเหรอ
ได้ก่อนเขาตีไปไหมแรกซัดเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ป๋าเป็นไงได้จดไหม
เกือบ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 
เกือบแล้ว
เกือบเกือบนะครับโห จบเกมแล้ว
ไม่เกินได้จดแน่
นี่นี่นี่จานเราเดี๋ยวเดี๋ยวเกินอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ ใช่ถามโอกาส
นั่นเอง
ต้องกินยอดอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
ยอดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ยอดแค่นี้
ใช่ได้แค่นี้แหละ
ยอด
เวลาเด็ดกันนะเวลาทำนะไม่มีใครทำหรอกแต่เวลากินเนี่ยโอ้โห
เพียบเลย
ปากปากปาก
ใจจริง
เต้าเจี้ยว
ผมตกตั้งแต่เช้า
กระเทียม